สวัสดีคร
สวัสดีครัับสวัสดีครับนี่
บ สวัสดีครับเพื่อน
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้กลับมาพบกับพี่ท็อปเทพพิมะเที่ยงแท้ Head of the Academy และวันนี้พี่ท็อปมาพร้อมกับพี่ชายผู้น่ารักอีกหนึ่งท่าน คนนี้คือ
สวัสดีครับชื่อพี่เนียบนะครับภูวกรโตบรรลือภพนะครับ เป็น General Manager อยู่สาขาสุขุมวิทเอกมัยนะครับ
พี่เนียบ พี่เนียบ
ครับผม
นี่ต้องบอกแบบนี้ว่าเพื่อนๆของเราเนี่ย
ครับ
ครั้งที่แล้ว
อ่าฮะ
ไปลองฝึกโยคะกันมา
เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้คอมเมนต์นี่สนุกสนานกันมากนะครับ เพราะว่าเป็น activity หรือกิจกรรมใหม่ๆในชีวิตเขาเลย
อ่า
อ่ะอย่างวันนี้ครับ วันนี้มีคนถามเข้ามาเยอะๆมากมายนะฮะ รวมถึง
เกี่ยวกับ
พ่อแม่ผู้ปกครองถามมา แล้วก็
ถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย
เรื่องอาหารการกิน
อ่า
อ่ะเขาบอกว่าวันนี้นะครับ เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ย ไปวิ่ง
ครับ
พอไปวิ่งได้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
ไม่หมดแรง
หิว หิว
อ๋อ หิว
หิว หิวเสร็จปุ๊บ ก็เลยเดิน เดินเสร็จปุ๊บก็เลิกซ้อมวิ่ง
อ่า
วันนี้มีข้อแนะนำยังไงบ้างครับ
เกี่ยวกับการกินสำหรับเตรียมตัวก่อนการวิ่งนะ
กับ อ่า อ่าวันนี้นี่คือหัวข้อนี้เลย
สำหรับการกินที่จะพรุ่งนี้เราวิ่ง
ครับ
วันเนี้ยเราควรรับประทานอะไรดี
อ๋อคือต้องเตรียมตัวแบบนี้เลย
อ่า ใช่จริงๆจริงๆเนี่ยมีถึงสองอาทิตย์ก่อนวิ่งหนึ่งอาทิตย์ก่อนวิ่ง
ฮะ
แต่วันเนี้ยเราจะเอาแบบง่ายๆเอาแบบเตรียมตัวแค่วันสองวันก่อนการวิ่งนะครับ
อ่ะ ยกตัวอย่างสมมุติว่าพรุ่งนี้
ครับ
อ่ะพรุ่งนี้เตรียมตัวแล้วว่า เดี๋ยววันนี้จะ record นะเอ่อของบูมเมอแรง Virtual Run
อ่ะฮะ
อยากจะไปวิ่งเตรียมพร้อมเลย
ครับผม
วันนี้ต้องกินอะไรบ้าง
วันนี้ใช่ไหมครับเริ่มจากสามมื้อหลักๆเลย
ครับผม ครับ
ง่ายๆนะครับ ที่เราทำอยู่วันเช้ากลางวันเย็น
อืม
โดยเลือกอาหารที่ให้พลังงานเป็นคาร์โบไฮเดรตเช่น ข้าวข้าวขาวเนี่ยนะครับข้าวขาวสองคือเนื้อหมู เนื้อไก่
เนื้อหมู
เนื้อปลานะครับซึ่งจะมีโปรตีนที่พอเหมาะเลือกอาหารที่มีโปรตีน
อ่า อ่า
แล้วก็ไขมันที่ไม่ได้เยอะมากนะครับ
ครับ
สิ่งสำคัญเลย ก่อนการวิ่งที่ดีที่สุดคือน้ำซึ่ง พี่เนี้ยบจะแนะนำอย่างนี้นะครับ ในการที่เราควรจะดื่มน้ำเพื่ออะไร เพื่อลดอัตราการเต้นของหัวใจให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมด้วยแล้วก็ลด
อืมเพราะว่าเวลาวิ่งเหนื่อยมากหัวใจเต้นตุ๊บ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 เลย
ใช่แล้วก็ ใช่แล้วก็อีกสำคัญคืออุณหภูมิในร่างกายช่วย control ระดับอุณหภูมิของร่างกายก็คือควรดื่มน้ำเนี่ยประมาณ
ครับ ฮะ
สี่ร้อยถึงหกร้อย มิลลิลิตรในทุกๆสองชั่วโมง
ครับ อืม
นะครับ
มีน้องๆพิมพ์มา
ว่าไง
เมื่อกี้บอกว่าหมูทอดได้ไหมครับ
หมูทอดได้หมูทอดได้ครับผม
ครับ หมูทอดข้าวเหนียว
ได้ได้ครับหมูทอดข้าวเหนียวดีได้เหมือนกันแต่ขอให้
ได้เหมือนกัน อ่า
ไม่เป็นอะไรที่มันเป็นแบบสามชั้นที่มีมันเยอะกว่า
โอ้
เนื้ออย่างนี้
โอ้โอ้โอ้ โอเค
นะครับ
นะหมูทอดทานได้นะ
ทานได้ทานได้น้องๆน่าชอบหมูทอดไก่ทอดเนี้ย
ได้
สามารถทานได้นะครับ
อ่า ต้องเลือกส่วนที่ไขมันน้อยๆหน่อย
ใช่นะครับกินได้กินได้นะครับ
อ่าโอเคโอเค ครับผม
สบายๆแต่ขอให้อย่างที่บอกนะครับก็คือสามมื้อ
ครับ
เช้ากลางวันเย็น นะครับ
เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนตอนนี้นะครับกินขนมแล้วไปวิ่งเลย
มีขนม
ขนมถุง
อ๋อ
พอกินขนมถุงเสร็จปุ๊บไปวิ่งก็บอกว่าคิดว่ามันได้พลังงานเหมือนกัน
ได้เหมือนกันแต่อาจจะ
ครับ
ไม่ครบนะครับเพราะส่วนใหญ่ขนมถุงเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของคาร์โบไฮเดรตมากกว่าอ่าซึ่งไม่
ไม่ครบไม่ครบ ครับ
ไม่ค่อยมีประโยชน์มากนะครับ
อ่าแสดงว่าวันนี้ต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่
ใช่
อ่าแล้วก็เน้นในเรื่องของตัวคาร์โบไฮเดรต
ถูกต้องแต่เรื่อง คาร์โบไฮเดรตก็คือแป้งหรือถ้าเกิดว่าบางคนอาจจะกินกล้วยกล้วยหอมได้เลยนะครับกล้วยหอมก่อนการวิ่งนะครับจะช่วยให้เรามี
อ่า ครับ นะ
พลังงานในการวิ่งที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ
โอเค อ่าวันนี้ก็ไขข้อข้องใจแล้วนะครับว่าเวลาวิ่งพอสมมุติว่าเราวิ่งไปสักพักนึงเนี่ยกลายเป็นว่าแรงหมด
อ่า
รู้สึกหิว
ใช่
เจ้าตัวคาร์โบไฮเดรตเนี่ยนะครับที่พี่เนี้ยบอกเมื่อกี้นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวขาว
ใช้ข้าวขาว
กล้วยต่างๆข้าวเหนียวได้ไหมได้
ได้ ได้ข้าวเหนียวได้
อ่า อ่าอันนี้สามารถกินได้เลยนะเพื่อนๆนะและที่สำคัญคือห้ามขาดเลยนะครับในเรื่องของกลุ่มของโปรตีนต่างๆนะฮะเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลาหาได้ทานได้ตลอดเลย
ใช่ครับ ถูกต้อง นะครับ ที่เรากินทุกวันนี่แหละครับใช่
ครับผมโอเคนะ พี่เนี้ยบครับข้อควรระวังเนี่ยในการเลือกอาหารเนี่ยวันนี้รู้แล้วนะว่าจะต้องกินอะไรบ้าง
ครับผม ครับ ครับ
นะเพื่อนๆหลายคนอยากจะถามว่าข้อควรระวังในการเลือกอาหารเนี่ยกลุ่มเหล่านี้มีอะไรบ้างครับ
หนึ่งเลยอย่ากินอาหารที่มีรสเค็มหรือรสจัด
ครับ อืม
อ่าพวกนี้ต้องช่วงก่อนวิ่งนะคุณหลีกเลี่ยงอย่าอย่าอย่าไปกินพวกรสจัด
ครับ อ่า
แต่ว่าเพื่อนๆน้องๆเนี่ยก็คงส่วนใหญ่ก็กินตกรสปกติอยู่แล้วอ่าแต่ข้อควรระวังเลยคือหลีกเลี่ยง
ครับผม อ่าโอเคอันนี้สำคัญมากกินเยอะๆได้ไหม
นะครับ ใช่สำคัญมาก กินเยอะๆก่อนหมายถึงว่าก่อนสมมติพรุ่งนี้วิ่งวันนี้สามารถกินได้นะ
ครับ อ่า
นะแต่ว่าไม่ใช่ว่าอีกสองชั่วโมงวิ่งหนึ่งชั่วโมงวิ่งแล้วกินเยอะๆเนี่ยมัน
ไม่ได้
จุกนะอ่าเดี๋ยวจุก
จุกอ่า วันนี้เพื่อนๆหลายคนก็ได้รับความรู้
ใช่
เนอะเพราะว่าวันนี้หลายๆท่านอาจจะพูดทำไมตอนหนูไปวิ่งเนี่ยตอนวิ่งไปสักพักรู้สึกจุก บางทีนี่เลยกินผิดเวลา
ใช่
นะฮะกินผิดเวลาต้องให้ตัวกระเพาะของเราเนี่ยท้องของเราเนี่ยได้ทำการย่อยด้วยนะครับอู้วันนี้ความรู้เพียบเลยนะฮะยังไงก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆทุกทุกคนรวมถึงคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะวันนี้ใส่ใจกับเรื่องการกินใช่ไหมพี่เนี่ย
ครับ สำคัญมากนะ
สำคัญมาก
สำคัญมากสำคัญมากนะครับไม่ไม่ว่าปกติเราจะคิดถึงเรื่องของการซ้อมอย่างเดียวใช่ไหมการฝึกแล้วการฝึกในแต่ละวันแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยถ้าเราจะทำให้เราวิ่งได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ อ่า อืม
การกินก็สำคัญเหมือนกันอ่า
ครับผมโอเควันนี้ประโยชน์ความรู้เพียบเลยต้องขอขอบคุณนะฮะพี่ชายผู้น่ารักของเรานะพี่เนี้ยบขอบคุณนะครับพี่เนี้ยบครับ
นะครับ ขอบคุณครับ
อ่าอูเป็นไงเพื่อนๆวันนี้พี่เนี้ยบกับพี่ท็อปเนี่ยวันนี้ขนความรู้มาให้เต็มเลยและอย่าลืมนะครับวันนี้เลือกต้องเลือกทางรู้และพรุ่งนี้วางแผนจะวิ่งและวางแผนจะซ้อมแล้วนะฮะไปสู่งานบูมแมลง
ใช่ครับ
Virtual Run วันนี้ต้องเลือกอาหารการกินตามที่พี่เนี้ยบบอกไว้
ครับผม
ถ้าสมมติเลือกดีแล้วจะทำให้การวิ่งของคุณนั้นดีขึ้นเวลา
มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ดีขึ้นและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันใหม่นะครับกับช่วง
ครับผม
Fit and Fun by We Fitness เรามาติดตามกันดูนะครับว่า อี พี หน้าจะเป็นอะไรแต่อย่าลืมปักหมุดแล้วก็ที่สำคัญนะ ก็เรียกว่าต้อง mark ไว้เลย
ใช่
นะว่าทุกๆวันนี้เราต้องเจอกันทุกๆสัปดาห์นะครับสำหรับวันนี้พี่ท็อปและพี่เนี้ยบขอตัวลาไปก่อนและกลับมาพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวไปวิ่งก่อนไปวิ่งก่อนไปวิ่งก่อน